ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกระผมครูอภินันท์ดำสีใหม่นะครับผมก็นำหนังสือ Smile มาสอนให้ตั้งแต่เล่มที่1นะครับชั้นป .1 นะครับเล่ม2ชั้นป .2 เล่ม3เล่ม4เล่ม5เล่ม6ชั้นป .6 นะครับผมแล้วมีวงเล็บนะครับว่าเล่มนี้เป็น student ก็คือเป็นหนังสือสำหรับเรียนนะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะครับ วงเล็บว่า workbook นั่นก็คือเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ดังนั้นก็คุณครูนำมาทำให้ทั้งหมด 6 ชั้นเรียนนะครับ ชั้นละ 2 เล่มก็ 12 เล่มนะครับ ลูกๆเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะครับ เรียนอยู่ชั้นไหนก็เข้าไปดูเล่มนั้นชั้นนั้นนะครับผม วันนี้นะครับ student นะครับหน้าแรกของชั้นป .6 นะครับ ก็เขียนหมายเลข1ไว้ว่าหน้า 1 ลูกไปดูหน้า 2 หน้า 3 นะครับ แต่ตอนนี้คุณครูเพิ่งทำนะครับนะ มีหน้าแรกหน้าเดียวก่อนนะครับ แล้วก็จะทำให้จนจบเล่มเลย ไปเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือ starter นะครับ แปลว่าเริ่มต้นนะครับนะ หน่วยเริ่มต้นก่อนที่จะถึงบทที่ 1 นะครับ หรือว่า chapter 1 หรือว่า unit 1 นะครับ หรือ module 1 แล้วแต่จะเรียกนะครับ หน่วยเริ่มต้น หรือการเริ่มต้นนะครับ หนังสือตัวขาวๆนะครับนะ Can you remember นะครับ you แปลว่าคุณ remember แปลว่าจำนะครับนะจำได้นะครับ เป็นคำกริยา ส่วน can นะครับนะเป็นคำถามชนิดหนึ่งนะครับผมขึ้นต้นด้วย can ขึ้นต้นด้วย could ขึ้นต้นด้วย will ด้วย would ด้วย may ด้วย might นะครับนะด้วย shall ด้วย should ก็ถือว่าเป็น modal verb หรือเป็นกริยาช่วยชนิดหนึ่งนะลูกนะ สไตล์การสอนครูอภินันท์จะสอนให้ละเอียดแบบนี้นะครับนะให้ลูกๆรู้ไปตั้งแต่ป .4 ป .5 เลยนะครับ เรียนม .1 2 3 จะได้เก่งนะครับนะ Can you remember แปลว่าคุณสามารถจำได้หรือไม่ หรือสามารถจำได้หรือเปล่านะครับ เป็นประโยคคำถาม เรียนกับครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลไปแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ คุณสามารถจำได้ไหมนะครับนะแปลอย่างนี้ก็ได้เลยคำสั่งที่หนึ่งบอกว่า what can you see นะครับ มาแปลกันอีกนะครับนะ you แปลว่าคุณนะครับ can แปลว่าสามารถ see แปลว่าพบ แปลว่าเห็น แปลว่าเจอ what แปลว่าอะไรนะครับ what ก็เป็น ประโยคคำถามชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าขึ้นต้นด้วย WH question นะครับ มีคำว่าอะไรบ้างครับลูกๆนักเรียน มีคำว่า what, when, where, why, who, whose และก็ how นะครับนะ What can you see? คุณสามารถเห็นอะไรบ้างนะครับ หมายถึงว่าเห็นภาพอะไรบ้างในหนังสือนี้นะครับผมแล้วก็จะได้เรียนต่อต่อไปในหน้าต่อต่อไปเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ ดังนั้นลูกๆนักเรียนชั้นป.6 นะครับผม ที่เปิดมาเจอนะครับหน้านี้เป็นหน้าแรกที่คุณครูอภินันท์สอนนะครับ ลองดูหน้าต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ คุณครูทำให้จนจบเล่มเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามนะครับ ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.